เจ เอ็ม เคลมหุ้น สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พักผ่อน วันนี้เป็นอีกวันที่ เจ เอ็ม เคลมหุ้นคงพักผ่อนให้มากที่สุด เพราะตลาดหุ้นไทยอยู่ในสภาพไม่น่าเข้าไปยุ่งเก็งกำไรมากนัก หากไม่รู้แจ้งในหุ้นที่จะเล่น เว้น รู้จักหุ้น ทราบแบบรอบด้านและรับความเสี่ยงได้ เลิกทุกข์ได้แล้ว ขนาดมะม่วงยังสุกเลย เอส เจ ดับเบิลยู ดี เตรียมลงทุน เอส ซี จี Inter เวียดนาม เอส เจ ดับเบิลยู ดี เตรียมเข้าลงทุนใน เอส ซี จี Inter เวียดนาม เพื่อรับรู้รายได้จากการให้บริการโลจิสติกส์แก่โครงการปิโตรเคมีครบวงจร ส่วนปีนี้วางกลยุทธ์ขยายและเชื่อมโครงข่ายโลจิสติกส์ทางบก น้ำและอากาศ ในระดับภูมิภาค เพื่อขยายธุรกิจ Freight Forwarder หลังเข้าถือหุ้น เอส ไอ เอ็น โอ เอ เอ็น ไอ เอส ดับเบิลยู ไอ เอฟ ที สุดท้ายแล้วคนที่คิดจะไปให้ไกล คือต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง แอล อี โอ จำต้องสู้ เจ เอ็ม เคลมหุ้น เห็นราคาหุ้น แอล อี โอ แล้วรอบนี้ จำต้องสู้แล้ว เพราะหากไม่สู้ ฝูงสัตว์ พร้อมรุมขย้ำแบบเต็มเขี้ยว safe zone เดียวที่อยากมี คือตู้เซฟดีๆ แถมเงินสักล้าน โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม